ต้องรอที่มาจากหาดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยชุดเนี้ยก็ส่ง
แต่ว่าแต่ว่าโบเกียบเคยบอกว่าถ้าว่ามีอะไรมาใหม่ที่บ้านได้ตลอดหรือว่า
มันจะมีเป็นแบบ โพสต์แบบกำไรกำไรเยอะเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของของของเขาเองสิบบาท เราก็เอ้ยเออมีตังค์ไว้สามารถซื้อทองได้สิบบาท ก็ติดตามหน้าเฟซแบบไปร้านทองบ่อยคิดว่าแบบดีลกับทองแล้วก็น่ะ ได้กำไรวันละแสนห้า ได้จิกจิก
บ้านเขาอยู่นี่เหรอคะ
ใช่ครับอยู่แถวนี้อยู่ใกล้กับน้ำตกน้ำตกปากราง ของผมเนี่ยประมาณสองล้านกว่า แต่ว่าจ้างทนายเนี่ยมันมีสี่คนที่แบบยอดเยอะๆสี่คนรวมกันเนี่ยสิบเอ็ดล้าน
อืม
อย่างประมาณอย่างเงี้ยก็จะให้ อย่างวันที่หกก็จะโพสต์บอกว่าหมื่นห้า วันที่ยี่สิบสามก็จะรับจะรับทองหนึ่งบาท เริ่มเริ่มติดตามเด้อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เราก็เออก็ยังมีการแบบส่งผลกำไรให้คนที่ลงทุนด้วยจริงจังเออส่งจริงตลอดก็เลยเริ่มเล่นกับเขาด้วย ถ้าเอ่อซื้อโปรหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
เงินหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทได้
อ่า รอยี่สิบห้าวัน
รอยี่สิบห้าวัน
รับทองหนึ่งบาท
ประมาณร้อยขึ้นนะคะไม่แน่ใจ
เพราะเขาโพสต์หน้าเฟซ
โดนไปเยอะไหมน้อง
ประมาณสองล้านค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองล้านค่ะ
เฉพาะของหนู
วันที่หกสอง
ช่างภาพ
ค่ะ
แล้วก็หนูเริ่มมีปัญหาเมื่อเดือนไหน
เมื่อเดือน พฤษภาค่ะ
พร้อมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พฤษภาหกสามนี่คือมีปัญหาเกือบทุกรายที่ไปลงกับ แล้วก็พฤษภาที่มีปัญหา
เอาโปรจากกนกนิดแล้วก็กนกนิดให้ไปโพสต์หน้าเฟซแล้วก็ลูกค้าก็สนใจเขาก็ทักหาหาหนูโดยตรงแล้วก็หนูก็ส่งเงินให้กนกนิด
เครียดค่ะ ไม่รู้จะหาตังค์มาจากไหนจะจ่ายเขาค่ะ เพราะไม่ได้ทำงานด้วยค่ะ
อืมตอนนี้น้องเรียนอยู่เหรอ
ค่ะเรียนปีหนึ่งค่ะ
อืมแล้วตอนแรกที่เราเข้าไปเนี่ย เราคิดยังไงครับตอนนั้น
ตอนแรกลงลงเองก่อนค่ะ ลงประมาณสองเดือนแล้วก็เห็นว่าได้จริงแล้วก็มีคนสนใจแล้วก็เขาก็บอกว่าให้หนูขายให้แล้วก็จะมีค่าให้
อืม ของเรานี่เสียหายไปเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
อืม
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ลูกทีมกี่คนนะครับ
สามสิบค่ะ
คนบริเวณ ในหมู่บ้านหรือว่า
ในหมู่บ้านไม่เท่าไหร่ค่ะ จะเป็นคนที่นครศรีธรรมราชเพื่อนของแม่ค่ะ
อืม
ขายตรงนี่เป็นข้อหาเหรอ ค่ะ แล้วก็พรบคอม ความผิด ความผิดตาม